วันนี้นักข่าวก็ไปถามลุงป้อมเหมือนกันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับเพราะนักข่าวก็รู้สึกว่าเนี่ยที่ในสภาเมื่อวานนี้ผู้แทนราษฎรก็เอาข้าวมาโปรยหว่านในห้องประชุมใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยเจอประธานชวนสั่งเก็บทุกเมล็ดนะเมื่อวานนี้ นะครับข้าวก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นสินค้าการเมืองใช่ไหม เป็นสินค้าการเมืองวันนี้นักข่าวก็ถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องราคาข้าวตกต่ำยังไงฟังลุงป้อมพูดตรงนี้หน่อยครับ
เรื่องอ่าราคาเกษตรกรนะคะราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำ
โอ้เห็นใจนะครับเห็นใจเห็นใจก็เห็นใจชาวนานะ แต่เราก็พยายามแก้อยู่นะครับทางทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้แก้อยู่แล้วก็รัฐบาลรัฐบาลก็ได้ให้เงินไปอุดหนุนแล้วนะครับ ก็ให้ให้ไปส่วนหนึ่งแล้ว นะครับก็คงจะได้เร็วๆนะนะครับ
เกรงว่าจะกลายเป็นประเด็น
ไม่
การเมือง
ไม่เป็นประเด็นเราเราพยายามนั่นนะครับคงเรื่องเสียงเสริงไม่เป็นไรหรอกครับนะครับ ครับ
มั่นใจว่าแก้แก้ปัญหาได้
แก้ได้ฮะแก้ได้ก็เราก็ เราก็หาเงินอุดหนุนมาแล้วนะครับ ก็เห็นใจเห็นใจชาวนาทุกคนนะครับที่ได้เดือดร้อนนะครับ
ครับลุงป้อมเองก็เห็นใจผมเชื่อว่าทุกคนก็เห็นใจพี่น้องเกษตรกรนะครับเพราะว่าชาวนารายย่อยเนี่ยยังยังมีฐานะที่ลำบากยากจน และรัฐก็ต้องอุ้มชูช่วยเหลืออยู่ แล้วก็ชาวนารายย่อยเนี่ยก็คือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยมากที่สุด นะครับ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลต้องอุ้มพี่น้องประชาชนเหล่านี้ นะครับจะทำอย่างไร นะจะให้เขามีชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ฝากไปถึงทางโรงสีด้วยนะท่านนะ นะครับ โรงสีตั้งแต่โรงสีข้าว ผู้ส่งออกข้าว ท่านขาดทุนกำไร กำไรท่านลดลง นะครับลูกหลานเจ้าของโรงสีขับรถหรูคันหนึ่งยี่สิบสามสิบล้าน ลูกชาวนาขับรถอีแต๊ก ขับรถอีแตน ขับควายเหล็กกันอยู่ในทุ่งนา หลังคุ้มงอลงไปทุกวันทุกวัน ถ้าเราไม่เอาเปรียบกันจนเกินไปไม่กดราคากันจนเกินไป ไม่ใช่ว่ารัฐบาลประกันรายได้แล้ว โรงสีจะซื้อกดต่ำลงไปเท่าไหร่ก็ได้เพราะยังไงรัฐบาลจ่ายส่วนต่างให้ชาวนา โปรดมองชาวนา เป็นหุ้นส่วน ของผู้ส่งออก แล้วซื้อเขาในราคาที่เป็นธรรม นะ ซื้อเขาในราคาที่เป็นธรรม อย่ากดจนกระทั่งเขาตายไปคนแล้วคนเล่า ท่านก็ยืนอยู่บนซากศพของชาวไร่ชาวนาเกษตรกรรู้ว่าเขาต้องพึ่งท่านเพราะท่านเป็นคนเอาของเข้าไปขายในต่างประเทศและท่านก็สร้างความมั่งคั่งได้ แต่ชาวนาเกษตรกรน่าเห็นใจ นะครับรัฐบาลอุ้มช่วยอยู่ก็อย่างที่เราเห็นภายใต้ข้อจำกัด